ไม่รู้บางคนลูกค้าเขาบอกเยอะไปแต่เราก็ถือว่าเราให้แค่นี้เราอยู่ได้เขาก็มากินเรื่อยอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ใช่ว่ากินแล้วไปเลยเขาก็กลับมานะคุยเล่นกันบ้างอะไรมั่งไอ้สวยมึงจะทำไมวะทำเลยป่ะเนี่ยของพ่อมึงเนี่ย เตี๋ยวหมูลุงต้อครับ20 กว่าปีแล้ว เตี๋ยวขายเตี๋ยวอยู่วัดไร่ขิงรุ่นพ่อเลยอ่ะผมก็ช่วยเขาขายอยู่นั้นไม่ได้ทำอะไรเลยหน้าวัดไร่ขิงเลยขับเรือไปจอดแล้วก็ขายกัน แต่ก่อนนี้จะขับจากบ้านแล้วก็ไปจอดไร่ขิงเลยที่ทุ่นอ่ะก็ตอนนั้นที่วัดไร่ขิงเขาทำเขาไม่ให้ขายที่แพไงเขาให้ย้ายไปขึ้นข้างบนเราก็ขึ้นไปขายข้างบนอยู่พักหนึ่งอ่ะเสร็จแล้วมันข้างบนเขาก็ไล่ที่ก็เลยลงเรือวิ่งแบบเตี่ยเราเลยดีกว่า ก็วิ่งแถวไร่ขิงสามพรานแล้วก็แถวนี้แล้วก็เด็กพปลอะไรพวกนี้ครับ ตอนนั้นยังไม่มีโทรศัพท์ก็อาศัยว่าสุ่มเอาไงขับไปเรื่อยๆ แต่สมัยก่อนมันจะเป็นหมูแผ่นแล้วพอเรามาวิ่งขายเนี่ยวัยรุ่นมันสั่งอย่างนี้ไงแล้วมาเจอคนเขาถ่ายคลิปไปลงก็เลยกินอย่างนี้ก็เลยมันหมูนี้ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเล็กแห้งเล็กน้ำเล็กยำอะไรจำพวกนี้แล้วก็มีเย็นตาโฟมาเสริมธรรมดาหรือพิเศษ5 บาทแล้วก็เป็น7แล้วก็มา10แล้วก็15แล้วก็ขึ้นมา20ทุกวันนี้ไม่รู้บางคนลูกค้าเขาบอกเยอะไปแต่เราก็ถือว่าเราให้แค่นี้เราอยู่ได้มันช่วยกันไปก่อนไงเศรษฐกิจอย่างนี้ตอนที่เป็นโควิดเราหมูมันขึ้นราคาเราก็ว่าจะขึ้นแต่มันนึกไม่ขึ้นดีกว่า ขายมันเท่านี้อยู่ได้ก็อยู่ไปถ้าไม่เขียนพิเศษหรืออะไรเงี้ยผมก็20 บาทเขาจะเขียนว่าจัมโบ้40เนี่ยแบบอย่างเงี้ยจัมโบ้
อันไหนครับอันนี้นะครับจัมโบ้
เนี่ย แต่ส่วนมากจะอิ่ม
แต่ส่วนมากจะบอกว่าไงนะ
<laughs>
หมดหรือเปล่า
มันไม่ได้กำไรเยอะหรอกแต่ว่าเราอยู่ได้ เขาก็มากินเรื่อยอย่างเงี้ยคุยเล่นกันบ้างอะไรมั่งส่วนมากก็มากันเยอะนะเขาก็ไม่ใช่ว่ากินแล้วไปเลยเขาก็กลับมานะ9 โมงถึงประมาณบ่าย 2ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็9 โมงแต่ว่าเที่ยงกว่าบ่ายโมงผมก็ปิดบิลแล้วมันจะเยอะมากอะเพราะมันทำไม่ทันเรารับมาแล้วมันแน่นคนถ้าจะมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือคุณก็มาที่วัดหอมเกร็ดนี่เลยครับท่าน้ำวัดหอมเกร็ด ขายทุกวันไม่มีวันหยุดนอกจากเหนื่อย <laughs> มีเบอร์โทรครับ 084-904-4238 โทรมาก่อนได้ครับไอ้สวยมึงจะทำไมวะทำเลยป่ะเนี่ยของพ่อมึงเนี่ย